กราบเรียนท่านประธานในพิธี กราบสวัสดีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ท่านพิธีกรผู้ทรงคุณวุฒิ แขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ และสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ดิฉันริญญารัตน์ รัตนภัทรนิยม ฝ้ายนะคะ วันนี้ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านค่ะในนามของคณะผู้จัดงาน ซึ่งภูมิใจและก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นความพร้อมเพรียงของทุกท่านตั้งแต่เช้าแบบนี้นะคะ วันนี้ทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวค่ะ รวมถึงศูนย์วิจัยด้านการจัดการยุทธศาสตร์และการปฏิบัติการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ภูมิใจมากๆที่ได้เห็นทุกท่านอย่างพร้อมเพรียงในวันนี้ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ วันนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ไม่น่าเชื่อนะคะ การเดินทางของเวลาทำให้เราประหลาดใจอยู่เสมอ นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่รู้สึกว่าทุกอย่างช้าเหลือเกิน แต่ผ่านไปครึ่งปีแล้วนะคะ เรากำลังพูดคุยกันอยู่ในครึ่งปีหลังของปี 63 ค่ะ เหมือนจะยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมคะปีนี้ แต่กลับมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในห้วงชีวิตของ คนสักเจนหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เชื่อว่าทุกท่านที่เคยผ่านการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนก็มั่นใจว่าเราจะก้าวข้ามผ่านมันไปด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นที่มาที่ไปของการสัมมนาในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงหรือความปกติใหม่ที่เกิดขึ้น ความปกติใหม่ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับเราทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดวันนี้เราจะมาพูดถึงการส่งผลกระทบต่อ ธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดย่อมกันบ้างนะคะ ว่า ได้รับผลกระทบขนาดไหนและมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเท่าไหร่ในช่วงแรก ส่วนหลังจากการพักเบรกเราจะกลับมาพูดคุยกันเป็นเสวนาโต๊ะกลมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ซึ่งน่าสนใจมากจริงๆ เพราะเราจะคุยกันนอกจากถึงตัวปัญหาแล้ว เราจะพูดคุยกันถกกันเข้าไปให้ละเอียดมากๆ ถึงวิธีการแก้ไขปัญหานี้ด้วย ทำอย่างไรให้ SME สามารถปรับตัวเปลี่ยนแปลง และกลับมายืนได้อย่างสง่างามอีกครั้งในยุค New Normal แบบนี้ ดิฉันเห็นรอยยิ้มของทุกท่านแบบนี้ ทั้งจากผ่านดวงตานะคะ แล้วก็ที่อยู่ใต้แมสเนี่ยมั่นใจแน่นอนว่าทุกคนยิ้มอย่างสดใส แล้วก็เต็มไปด้วยพลังพร้อมที่จะเริ่มต้นไปด้วยกันแล้ว เพราะฉะนั้นในการเริ่มต้นในวันนี้ขออนุญาตเรียนท่านสั้นๆนิดเดียวเท่านั้นค่ะ งานสัมมนานี้เป็นสัมมนาเปิดนะคะ เพราะว่าตั้งใจให้ทุกคนได้ประโยชน์ไป เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือแค่เรื่องเดียวค่ะ นั่นก็คือการลงทะเบียน เชื่อว่าทุกท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราลงทะเบียนด้านหน้าให้เรียบร้อยได้ แล้วก็ท่านที่อยากจะแชร์สัมมนานี้ไปยังผู้ที่จะได้รับประโยชน์ท่านอื่นๆ ก็ยินดีค่ะ ผ่านทาง Facebook นะคะ ของทางสสว เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีการไลฟ์ขึ้นนะคะ พอมีไลฟ์แล้วก็ลงทะเบียนผ่านทางไลฟ์ได้นะคะ จะมี QR เนาะ ทาง ด้านบน Facebook นะคะหรือว่าจะมีช่องแชทนะคะก็จะส่งลิงก์ไปให้ก็ลงทะเบียนผ่านทางนั้นได้เลยนี่เป็นความร่วมมือเล็กๆที่เราจะทำร่วมกันได้เพื่อเป็นการเริ่มต้นงานในวันนี้ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะและแน่นอนค่ะเพื่อเป็นการกระชับเวลาเข้ามานะคะขออนุญาตในการเรียนเชิญค่ะ